ครับต้มหอมครับ
คือต้มส้มอึ่งเนี่ยบอก
ต้มสมอึ่งแหละเฮาต้มสมกบเนาะ พูดนะ
กบหน้าบอก
ว้าวกบหน้าบ่เก่ง
กบหน้า
กบบ่ได้กบธรรมชาติเลยสั่น ตัวเปีย
มาไก่เด้นี่
อร่อยพัดกันได้บัดนี้ตากล้องสิกินได้บัดเนี่ยคุณครูเนื้อแข็งบ่เก่งเนื้อหวานเนาะ
เบลอเบล่า
ท่านยำก่อนให้กินก่อน เป็นไง จวดบ่ อ่ะยำก่อนเนี่ยแซ่บบ่
ดูค่ะแซ่
มีคนซีมเอา
บ
คนซีมคนซ
ครับเอาเด้อ
ีม
ยกไปฉีกเป็นตัวๆเลย
อนุญาตเด้อ
อนุญาต
ครับ
นี่ตะไคร้ครับผม ของแท้ ลูกเศร้าให้เศร้าหน้าเอาโลกเลยบ่ หักเอา
หลักของเสียแขกเด้ออย่าว่ากันเด้อ
ที่กูไว้หน้าค่ายมวยครับ ได้ปะ โอ้โลกเลย ครับอันนี้คือกบหักขาแล้ว อันนี้ให้ใครเนี่ย
อาจารย์เด็ดดวงครับ
จานในดวงสัก 3 ตัว
ตัวเอฟเลยครับ
ไปปนเอเบบกบหักขาแล้วเนาะ อ๋อ3 ตัวพอแล้วกินผู้เดียวนึง
ครับ
กบหักขาแล้ว
เดียวบ่ เอาตัวเล็กให้ครับเดียว
อยู่ผู้เดียวนึงเอาตัวน้อยไปพอ เอาไปปน มันนี้ให้ผู้ใดอีกบัด
ให้ยายครับ
ให้ยายให้ยายยายยายอ้วนเฮาโอ้ ยายจัก2
ยาย
ตัวใหญ่น้อยไปปน2 ตัวใหญ่
สองตัวใหญ่เนาะ เลือกเอาตัวใหญ่ๆเอฟให้
นี่น้อยตัวใหญ่ตัวนึงตัวน้อยตัวนึงได้ไปปน
ได้ป่ะซ้ำนี้เนาะพอดีเนาะ
ได้ได้พอดี
แซ่บ นี่เนาะ โอเค
ปึ๊บ อันนี้ของยาย
ได้ โอเคนี่กบ
ได้ข้างดำๆโอ้กบธรรมศาสตร์เลยครับกบบ่ได้เลี้ยง
กบธรรมชาติธรรมชาตินี่ข้างดำๆเลย ธรรมชาติเลยเขาไปหาเอาตามที่นาเขาไปใส่เบ็ดใส่อะไร
ใส่เบ็ดเนาะกบบ่ได้เลี้ยงเนาะเบิดแล้วบ่เดี๋ยว
โอเค ครับมีแต่ปลาไหล2 โล
เบิดแล้วฝากให้อาจารย์เน้นเย้ เราพนักตะวันจะละวนเอากบขึ้นมา
เอา
ป้าเลย ปนกบอ่ะ
เพิ่นเอาไปที่พ่อมอง
เบิดแล้วดิไม่เสียวไรแท้ใส่ของยายใส่ตัวใหญ่บ่เพราะเรากินซ้ำมันแหละอยู่ผู้เดียว
พ่อปนสองตัวน้อยๆนึง
ปนซ้ำมันละ เปล่า ลุยสังอานนี่ต้นมะขามสดๆครับผม เอาแต่ยอดมันทำ แต่ยอดนั่นละ มะขามสมครับผมต้ม <laughs> ต้มกบ โอ้ผมน่ะซุปเปอร์เจง นะใบมะขามอ่อนดีดีครับผม ตอนถึงแดดมันก็เหี่ยว ธรรมดานะครับ ยอดมันทำได้อ่อนแก่ ต้นมะขาม <laughs> ไหนว่าแล้วเนี่ย
แล้ว
โอ้สมบักคักแล้วซ้ำนี่ก็ได้สวย อาศัยถุงเนี่ยครับ สวย นี่คุณครู
มีดพวกเขา
ฝานบกฮวงจัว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 นี่ละสิกินข้าวแซ่บๆมื้อนี้ครับคุณครูต้มกบปอม กบจากสป.ลาวคุณครูว่าจะไปปล่อยมันเฮ็ดกินเบิดโลดว่าซั่นว่านี่ล่ะ มาแต่ไก่ย่ายมันครับครับผมใส่ไปเลยพริกแห้งครับผมใส่มันหอมมากหน่อยนะครับพริกแห้งครับพริกสด ใส่ลงไปเลย ใส่กระเทียมมาหน่อยครับให้มันหอมมีรสชาติหอมโขลกลงไป ใส่ลงไปเลยครับอันนี้คือตะไคร้ใบมะกรูด
ทำเมนูอะไร
ต้มยำกบครับ นี่ตะไคร้อยู่หน้าคายมือหอมมากครับ ครับผม ใส่เครื่องเยอะๆไปเลย เกลือครับผมหยอดตั้งน้อยครับ อะไรสีเข้มเลย รสดีหยอดตั้งน้อยครับ
ได้หน่อยละนี่ละ
เพื่อความหอม ครับใส่เลยใบมะกรูดครับผมใบมะกรูด ครับใส่ลงไปใบมะกรูด ใส่เลยครับผมเนี่ย ครับผมใส่ลงไปเด็ดเท่าเลยนี่ใส่ลงไปเลย ครับผมให้มันเข้มข้นครับผมคือผมนี่ ดูเครื่องเทศเครื่องแกงครับผมโอ้ย
หนึ่งสอง
นี่ครับใส่ลงไปหอมหัวแดงครับผมเพื่อกลิ่นหอม น้ำปลาแดกหยอดลงหน่อยครับให้มีรสชาติหอมนัว ยี่
อืม
ขาดไม่ได้อันนี้คือรอบแรกครับผมอันนี้มาโต๊ะใส่ลายเสียบลายเย่ ครับเดือดบุกๆเลยกินหอมอุ้ยหอมมาเจ๊
หอมสุดยอดเลย
ครับผมใส่ลงไปเลยนะครับผมกบล้างอย่างดีครับผมพูดอะ ต้มคั่วเลยดิครับ พูดอะ หม้อจนสิล้นครับผม ต้มครับผม
ธรรมชาติธรรมชาติ
ครับ ครับหอมครับผมอุ้ยพริกเครื่องแกงครับผมพูดอะ รอมันเดือดครับผมเบิ่งนะครับเบิ่งใกล้ๆตากล้องพี่โอ้ย ผมไม่ได้เลี้ยง โอ้ยเบิ่งไงครับผม โซฟาเดี๋ยว นี่พาน้องมากินเขาครับซุปเปอร์เจงเฮานี่แหละมื้อสนะแซ่บๆคุณครู่เฮาตำบักหุ่ง
ครับแซ่บๆ
คุณครู่ โอ้สู้เจ็บตำบักหุ่งตัว
อยาก
ผู้ค่อยสู่กล้องได้ไรนี่ นะครับ โอ้ อยู่บ้านเอิ้นตำหุ่งคือกันบ่ อยากเอิ้นมายัง
<laughs> ตำบักหุ่งคือกัน
บ่
นี่ละ
ปวนคุณครู่ก็ตำบักหุ่งบุ้ยคุณครู่ก็ได้ พูนน่ะ ยันผัวปลาได้พูนน่ะ พูนน่ะตำบักหุ่งมาเด้อครับเด้
ตำบักหุ่งบ่มีน้ำ
อแซ่บๆ เขาเอิ้นว่าตำบักหุ่งคนขี้ที
<laughs> ขี้ถี่
คันบ่มีน้ำนี่แสดงว่าคนขี้ที
แม่นอีหลี บ่มีน้ำก็แซ่บอยู่เด้อ
เออแนวอยากนี่กินอะไร โซฟาเอาครับน้ำปลาหยอดทั้งน้อยบัดนี้
ไหนนะ
อีกอีกใส่อีกอีก
โอเค
อีกอีกอีก
อีกเหรอ
อ๋อนี่ครับขาดบ่ได้ครับผม ใบกะเพรา
เอ้ ย
ใบกะเพราใส่ลงไปเลยกับต้นหอม สองสามเป่าแล้วบาดนี้กูซีมมาแล้วบาดนี้ ฟดบุกบุกฟดบุกบุก กินแบบบ้านเฮาแบบแต่ว่าแบบพอคำเดียวว่าผมเฮ็ดแซ่บเด้ครับ
อืมสุดยอดสุดยอดคักหลาย
เป็นไง บ่จางบ่จืดพอดีเนาะแล้วก็สมปุยลุยเนาะ
พอดีมีแห้งมีแห้ง
ฮะนะ อุ้ย
คัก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 นี่
ครับถาดยังไงเลยครับผมอุ้ยครับต้มหอมครับ
ก็ต้มส้มอึ่งเนี่ยบอก
ต้มสมอึ่งแหละเฮาต้มสมกบเนาะ พูดนะ
กบหน้าบ่
ว้าวกบหน้าบ่เก่ง
กบหน้า
กบบ่ได้กบธรรมศาสตร์เลยสั่น
มาไก่เด้นี่
มาจากเวียงจันทน์พุ่นเนาะ
ข้ามประเทศมาเลย
อุ้ยครับผม
ดูค่ะ
มีคนซีมเอา
คนซีมคนซีม
ยกไปฉีกเป็นตัวๆเลย
อนุญาตเด้อ
อนุญาต
แป๊บ
นัวบ่
เห็ด
นัวแป๊บ
อันนี้น้ำต้ม
พอครัว
น้ำซุปครับ
สดคักเนี่ย
ว้าว
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งผู้อันนี้น้ำซุปเด้อ
ต้มไข่ปลา
เอานัวมาเปลี่ยนกับบ่เปลี่ยนเด้
อ่ะซิมเป็นโตเบิ่งกันนะพอครัว
พอคั่วบ่
เป็นตัวเลย
เป็นตัวเลยอันนี้จานห้องครับ
มีอยู่
จานว่าจานใส่ด้วย
กระดูกใส่
แซ่บ
เสาสวรรค์เลยวะ
ไม่แห้งเลยวะ
เนาะสุดยอดเนาะ
ซิมเป็นโตเบิ่งกันนะ
ซิมเป็นตัวได้ป่ะเนี่ย ว้าวซุปไปเจียงน้ำเนี่ย ตั้งน้องน้ำบักง่ายเลยเอา
เออ
ดูเลยบุ้ย
ซิมไปเบิ่งนะ
สว่าขาองค์นี่ข่อยสีเมียข่อยนี่ขาองค์นี่นี่เอาดูยี่เบิ่งมันสิแนมหนาเอา
เขามากินกบ
พี่
อ่ะ
มาเดิม
อุ้ย
เอา
พูดอ่ะ เป็นคน
จ้ะ
อ่อนเนาะแซ่บเนาะ นัวละมะ
คักคักคัก
กบมาจากต่างประเทศเลยพี่น้อง คักกูดีเนาะ สุดยอดนี่
หอมใบมะขามบ่ ใส่ใบมะขามมันบ่
แมน
ขามเนี่ยเก็บมากธรรมศาสตร์เทือน
ครับผม
คืออึ่งบ่ คืออึ่งบ่
อยากเบิ่ง
มาอันมันบ่มี
นัว
มันมีเนื้อกว่าอึ่งบ่ มีเนื้อกว่าอึ่ง
มันจะคล้ายๆกันเนาะแต่ว่าผมมักกบหลายกว่าอึ่งอะ มันเป็นจังได๋เป็นอึ่ง กบมัน
เมี่ยงตำบักหุ่งให้น้ำแหน่
จากบ้านเนาะ
อืม
เข้ม
ทำยังไงเนี่ย
พูดต่ำเข้มเลย
บ่เข้มดอกมันเปรี้ยวๆบ่เอาเข้ม
สวัสดีตักเอาเลยครับ
ครับครับครับ
จวดเนาะ โล่งเลยไหมครับ เด้สิว่าบ่กินให้สิว่าขายบ่ออก
บ่เค็ม
ก็นี่ได้ปะเป็นยังไง
จับดูนี่ มื้อนี้ห้องก็เก็บสะอาดตำหุ่งก็ตำบ่เข้ม
นี่
ตำ กินเลย จำหม่ำไข่ปลากันเลย
แซ่บแซ่บ
ไป
มาแต่บ้าน
ประมาณ
จากกาฬสินธุ์นี่ กบน้ำกบน้ำเลย คุณครู
อ๋อกูจะมาตัวนี้แค่ดำปืดๆแท้วะ
เอาดำๆกบธรรมชาติ
กบธรรมชาติ
มันกบอันพันธุ์มันจะเป็นเหลืองๆเนาะ
แม่นข้าวพร้อม
อันนี้คักนะ
อันนี้บ่มีกินข้าวกินน้ำเดียว ข้าวอุ้ม
ข้าวอุ้ม
คุณครูมักหลายข้าวอุ้ม น้ำจากกินแนมหนาได้ตากล้อง
เอาไหนแต่กล้องกินน้ำได้ไหม
เอาจักหน่อยก่อน
กินรส
ตั้งหน้าที่หรือว่าตากล้อง
จะห้าละ
เดี๋ยวอีกหน่อยนะ ฝากติดตามเด้อ ช่องยูทูบมันจะลอง เดี๋ยวเจ๋งก็เฮ็ดได้บัด ฝากติดตามน้องนำครับ เจ๋งก็สิเฮ็ดเป็นซุปเปอร์เจ๋งนี่แหละ
ครับ
เจ๋งจาก สปป.ลาวเลย ลองเฮ็ดช่องยูทูบอยู่เฮ็ดด้วย เนี่ย กบมันแบบว่ากบธรรมชาติเนาะ เนาะ เนี่ยมันได้แข็งนะ
นะ เอามาเฮ็ดป่นเนาะ ป่น
แม่น กับทอดกระเทียม ผัดเผ็ด
แซ่บอันนี้ว่ะ หม่ำไข่ปลา
หม่ำไข่ปลา
แซ่บน้ำซุปเนาะเนาะ
ครับ
มันแบบว่ามันแบบธรรมชาติเนาะ มีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ครับ <coughs> แล้วก็อันนี้ไม่ยังก่อน มะขาม
ใบมะขาม
ใบมะขาม
สำหรับมื้อนี้นะครับผม ขอบคุณน้องเจ๋ง เอากบมาจาก สปป.ลาวเนาะ ฝากกดติดตามช่องยูทูบ วันฉลอง คนไหนอยากสั่งได้นะครับ ปลาร้าสับจัดส่งทั่วประเทศเหมือนเดิม สำหรับมื้อนี้ผมกับน้องเจ๋งขอกินข้าวก่อนนะครับเด้อ คนไหนที่ติดตาม ขอให้สุขภาพแข็งแรงที่กดเข้ามารับชมนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
ครับ
เย่ อร่อยผัดกันได้บาดนี้ ตากล้องสิกินได้บาดนี้ คุณครู เนื้อแข็งบ่เต็ง เนื้อหวานเนาะ
เบ้อเร่อเบ้อร่า
ท่านยำก่อน ให้กินก่อน เป็นไง จวดบ่ อ่ะ ยำก่อนนะ แซ่บบ่ หวานบ่ อ่ะ หวาน ซดน้ำ ซดน้ำซุปเขานะ ซดน้ำซุปเขานะ โอ้ ตำบักหุ่งขายบ่ละของคุณครู
ขายออก
ซดน้ำซุปให้แน่ คำนี้สมุนไพรเด่น นัวบ่
หอมมากเลย
หอมบ่ นี่กินได้หลายบุญ แซ่บบ่ ผ่านบ่ ยกโป้นะ โป้นะ นี่ กินของคาวแล้วของหวานกินข้าวแล้วพี่ครับ เว้ย แตงโมกับองุ่นกับหยังก็สับปะรด บักนัด
แซ่บครับจนสมัคร
เจ็บกับเย่
ง่ายเล่นได้ได้ชัวร์ต้องออโต้อาวันเย่